อตัวน้ำโมเนียดีกว่าอัน เออน้อยๆ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณพ่อพามาเลาะฉลองบัตรประชาชนใหม่ว่าซั้น ส้มตำเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ อันนี้เอิ้นว่าเมนูตำป่าทะเลสุกพะนะพี่น้องคะ เชฟแซมเลาบอกว่าเลาอยากกิน อุ๋งอิ๋งก็เลยสั่งมาให้ค่ะ พ่อบอกว่าแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะว่าซั้น สิกินได้บ่พะนะ เบิ่งอุ๋งอิ๋งสิชิมให้เบิ่งพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะ หน่อไม้ก็มี กุ้งก็มี หมึกก็มี ปูก็มี โอ้ย มีทุกอย่างค่ะพี่น้องคะ จานนี้จานละแปดสิบบาทค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ อุ๋งอิ๋งบ่ให้เพิ่นตำเผ็ดปานใด อื้อ น้ำลายไหล ระหว่างที่พากย์อยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง อยากกินอีกจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง แปดสิบบาทได้หลายหลาย เทิงหมึกเทิงกุ้งค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ระหว่างกินเชฟแซมเลาก็เว้ากันกับพ่อ อันนี้เป็นร้านเพื่อนพ่อเด้อจ้ะ เพื่อนพ่ออายุเจ็ดสิบสองปี ส่วนพ่อชาญอายุ หกสิบสาม หกสิบสี่ ปีนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้เป็นสุกี้รวมทะเลนะคะ นี่เชฟแซมเราก็เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีไข่ มีกุ้ง มีหมึก มีหมู ครบทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาสดร้อนๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เชฟแซมเราก็บ่รอช้าค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อจิ้มจุ่มเลยค่ะ ฮ้อนเดือดอ้อๆแล้วเราก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ อ่า ใส่ตั้งโอหรือว่าขึ้นฉ่ายบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักกาดขาวค่ะ นี่เชฟแซมรอบ่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พา พากันไปกินยามมื้อเว็น ฉลองบัตรประชาชนใหม่พะนะพี่น้อง อุ้ย สะแม่นคัก เต้ยกันจนว่าค่ำ ไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่า มาเด้อค่ะ ขอสดร้อนๆจักคำพะนะ รอบนี้รอบสุดท้าย เทเลยค่ะ ถาดใหญ่ๆนี่หมดแล้วจ้ะ หม้อนี้หม้อสุดท้ายจ้ะ อีพ่อชาญเลาบอกว่า อุ้ย สั่งแบบนี้มากินก็แซ่บคือกันเด้เนาะว่าซั่น บัดใดแท้ เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นอยากซดพี่น้อง ซดร้อนๆ มีแฮงคอล่องคอคือหยังนี่ แซ่บแซ่บ เนื้อหมูนุ่มนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย หอมอร่อยจ้ะ นี่แหละค่ะ อุ้ย กุ้งตัวโตๆเลยค่ะ หมูสไลด์บางๆ หอมๆ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาอุ๋งอิ๋งสิชิมให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่เข้มข้นคักเด้อค่ะพี่น้อง คำแรก อุ้ย กินหมูลงไปเลยค่ะ หมูสไลด์หั่นบางๆ อ่ะ อ้ำ อุ้ย พี่น้องอย่ากลืนน้ำลายนำเด้อ ผุ่นติดปาก ลวดปากลวดคอ อุ้ย จะแม่นกินมุ่มม่ามเนาะ อุ๋งอิ๋งเอ้ย ว่าซั่นเชฟแซมเราว่า คำต่อไปเป็นกุ้งละค่ะพี่น้อง กุ้งกะเด้งๆคือหยังดิ เอ้ย คุยน้ำจิ้มบัดนี้ อื้อ น้ำลายไหล น้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้อง เอาอ้ำนำกัน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องด้วยวันฉลองบัตรประชาชนคุณพ่อชาญ ก็เลยพาคุณพ่อไปกินข้าวพะนะ